ใครมีปัญหาเหล่านี้บ้างคะ คันเนื้อคันตัวแล้วก็เป็นเชื้อรา เป็นกลากเป็นเกลื้อน หรือเป็นโรคสะเก็ดเงินมาฟังทางนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะปีโป้คันโดยไม่มีสาเหตุนะ ไม่รู้ว่าอะไรมันกัด เพราะว่ามันจะแดงนูนขึ้นมาตรงนี้ มันไม่หายไปสักที แย่มากเลยนะจนเราได้เจอตัวนี้ค่ะ Sanderma ทุกคนอยากให้เห็นตัวเนื้อครีม แต่ว่าเอาจริงๆนะทุกคน ตัวเนี้ยมันใช้แค่บางๆก็ได้นะ แต่อยากให้เห็นเนื้อครีม เนื้อครีมเขาบางเบามากแล้วก็ ไม่เหนียวเนื้อหนาแล้วก็หอมมาก สารสกัดของเขานะคะ มาจากสมุนไพรล้วนๆค่ะ เวลาที่พี่โบจะทาพี่โบจะแต้มอย่างนี้ แต้มบางๆ สารสกัดจากน้องคนนี้นะคะ มีสารสกัดจากใบสะเดานะคะ และในใบสะเดานะคะ จะมีสารที่ชื่อนิมบิดินค่ะ ที่สามารถยับยั้งการอักเสบของผิวหนังได้ และผิวหนังที่เป็นเชื้อราเรื้อรัง หรือว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ และมีสารลาโนลินนะคะ อีกทั้งยังมีวิตามิน B5 นะคะ และยังมีสารสกัดที่ชื่อว่าทรีฮาโลนนะ ที่ทำหน้าที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ผิวค่ะ และมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ และสุดท้ายนะคะ มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมแผลโปอ่ะ ก็คือจากที่ว่าเป็นอยู่เป็นเดือนแล้วไม่หายอ่ะ คือตอนนี้มันดีขึ้นมากๆอ่ะทุกคน ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าสารสกัดเขาอัดแน่นไปด้วยคุณภาพแล้วลองใช้มากับตัวแล้วค่ะ บอกได้คำเดียวค่ะว่าจบทุกปัญหาคันค่ะ